สวัสดีชาว Socialcam วันนี้อยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนหยุดงานแล้วก็ <coughs> เป็นวันสหมงคลด้วย ก็เลยทำกับข้าวกิน ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเป็นไส้กรอกทอดนั่นเองดูกันดูกันดูกัน เดี๋ยวเริ่มหั่นไส้กรอกก่อน ทำให้มันแบบ หัก อะไรนะทำให้มันหัวมันระเบิดสี่เหลี่ยมๆแล้วเดี๋ยวพอทอดมันก็จะปุ้งออกมา หลังจากนั้นเปิดไฟที่กระทะเลย นี่ กัน หาเดี๋ยวหาที่วางก่อน โอเค เราจะเริ่มทอดในกันกันในกระทะนี้ โดยการใส่น้ำมันก่อน จริงๆแม่บอกว่าไม่ต้องเปิดไฟแรงหรือว่าใส่น้ำมันเยอะให้มันฟู เพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันสองคืออ้วนค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทอด พอทอดเสร็จหน้าตามก็จะออกมาเป็น เอ่อ อะไรอะไรนะ สวยๆเหมือนที่เขาขายตามร้านนั่นแหละ ยังไงก็เดี๋ยวอัพใหม่อีกที แค่นี้แหละไปทอดก่อนนะ